หลายคนอาจสงสัยทำไมจังหวัดแม่ฮ่องสอนต้องมีศูนย์ฟอกไตของตัวเอง ทั้งที่มีโรงพยาบาลรัฐอยู่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม่ฮ่องสอนมีสถิติผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรัง ประมาณ สองพัน กว่าคน จำเป็นต้องฟอกไต สองร้อย กว่าคน มีศูนย์ฟอกไต สาม แห่ง รองรับผู้ป่วย หนึ่งร้อยสิบสาม คน แล้วที่เหลือและที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต ทำอย่างไร ทุกวันนี้ผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังในจังหวัดเรามีจำนวนมาก และยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง โรคนี้ต้องฟอกเลือดอย่างสม่ำเสมอ การหยุดรักษาเพียงไม่กี่ครั้งอาจทำให้เสียชีวิตได้ ชีวิตคนแม่ฮ่องสอนต้องมาก่อน อบจ.แม่ฮ่องสอนจึงอนุมัติโครงการก่อสร้างปรับปรุงศูนย์ฟอกไต โดยขอใช้พื้นที่สำนักงานแคทเดิม ซึ่งถ้าขอไม่ได้ก็ต้องหาพื้นที่อื่นที่เป็นชุมชนเมือง นั่นก็เพราะต้องอยู่ใกล้โรงพยาบาล ช่วยรับมือเหตุฉุกเฉินได้รวดเร็ว ต้องมีไฟฟ้ามั่นคง ลดความเสี่ยงขณะฟอกไต ต้องมีน้ำประปาคุณภาพดี ใช้ในกระบวนการฟอกเลือดอย่างปลอดภัย การมีศูนย์ฟอกไตในเขตชุมชนเมือง ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องเสี่ยง ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ตัวอย่างเช่น ศิระไตเทียมคลินิกเวชกรรมจังหวัดเชียงใหม่ คลินิกบุญรักษาไตเทียมจังหวัดน่าน ไตดีลำพูนคลินิกเวชกรรมจังหวัดลำพูน อบจ.แม่ฮ่องสอนตระหนักดีว่าการทำงานต้องไม่สร้างปัญหาให้ชุมชน จะเปิดได้ต้องผ่านมาตรฐาน ต้องขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการเฉพาะทางของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียโดยเลือกใช้วิธีการบำบัดที่มีประสิทธิภาพสูง ด้วยเทคนิคการตกตะกอนด้วยไฟฟ้าเคมี มีขั้นตอนการกรองของเสียรวม สิบสี่ ขั้นตอน เพื่อบำบัดน้ำให้ได้มาตรฐานตามกฎหมายกำหนด มีค่ามาตรฐานน้ำบริสุทธิ์ หลังการบำบัดอยู่ในระดับดี สะอาดใส ไม่มีกลิ่น ไม่มีสารปนเปื้อน ชีวิตคนแม่ฮ่องสอนต้องมาก่อน ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาลให้ผู้สนับสนุน รวมทั้งญาติพี่น้องคนใกล้ชิด มีร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัย โดยเฉพาะโรคไตตลอดไป ศูนย์ฟอกไตจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพราะชีวิตคนรอไม่ได้